คุณผู้ชมค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ ทางบ่าวภูไทใจเกินร้อยสตูดิโอค่ะ ได้ออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้นะคะ สาเหตุนะคะ เรื่องประเด็นที่มันมีขึ้นมาเนี่ยก็คือน้องคอปเตอร์นะคะ กับทางค่ายเก่าแล้วก็ค่ายใหม่นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ โดยมีใจความประมาณนี้ค่ะ ก็บอกว่าบางคนบอกว่าคือบ่ไปเข้าข้างลูกชายพู้น แยกแยะครับ งานคืองาน เรื่องส่วนโตก็คือเรื่องส่วนโต ผมถ่ายหมอลำมาตั้งแต่เริ่มทำทีมไลฟ์ใหม่ๆ ไปหาถ่ายฟรีเพื่อไปเอาประสบการณ์ จนผู้ใหญ่เพิ่นเมตตาก็เลยมีงานจ้างเข้ามาเรื่อยๆ ผมถ่ายหมอลำมาทุกคณะแล้วกะว่าได้ งานประกวด รายการทีวี งานระดับประเทศ ผมกะผ่านมาหลายงานแล้ว อันนี้ผมบ่ได้เว้าอวดอ้างแต่อย่างใด ผมเล่าให้ฟัง ผมใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้ใหญ่ให้เพิ่นฮักและเอ็นดูมาโดยตลอด คนที่บ่รู้จักผมกะชอบแต่สิเว้าว่าให้ ผมเกิดมาจากการถ่ายหมอลำแต่เริ่มอยู่แล้วครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่าอย่าเอาความคิดส่วนตัวมาตัดสินคนอื่นสิดีกว่าครับ นี่นะคะพี่น้องคะ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ สำหรับหลายเรื่องหลายประเด็นที่มันผ่านเข้ามานะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ ก็มีหลายท่านค่ะ เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ บางท่านก็บอกว่า แล้วคนที่บอกว่าบ่าวจุนมีสิทธิ์อะไรมาบอกมาสั่ง นับวันยิ่งประสาทแดกไปหน้า หาหมอรับยาไปกิน ไม่ชอบก็แค่ไม่ต้องดู ชอบใครก็ไปดูคนนั้นง่ายๆ ไม่ชอบแล้วตามไประรานไม่จบไม่สิ้น ภาษาหมอเขาเอิ้นว่าป่วย ส่งกำลังใจให้เด้อจ้า ทำดีต่อไปนะคะพี่น้องคะ แล้วก็มีคนบอกว่าอย่าทิ้งผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็ว่าอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เรื่องส่วนตัวแต่บล็อกคนในไลฟ์สดคือ นี่นะคะ ทางบ่าวภูไทใจเกินร้อยก็เลยว่า ไปได้ยินมาแต่ไส ไผเว้า ถามผมก่อน ก่อนจะพูดอะไรศึกษาหาข้อมูลก่อน ไม่ใช่สักแต่จะพูดนะคะ ไหนลองว่ามาดูสิครับ เหตุการณ์มันเป็นยังไง ไม่แยกแยะตรงไหน ลองว่ามาครับ พิมพ์มาครับ ขอถามแบบตรงๆ ถามเองตอบเองงงสุดๆ นี่นะคะ ถามมาใหม่ ไหนคำถามนะคะพี่น้องคะ ก็ไม่จบไม่สิ้นนะคะ บางวันก็บอกว่า นับจากวันบอสแถลงการณ์ว่าให้พักทุกอย่างของน้อง ผมก็เลยสงสัยว่าเพลงจะยังคงไปต่อไหม เลยทักไปถามบอส ตกลงเพลงนะคะ เพลงบอสจะดำเนินยังไงต่อ ถ้าไม่ดำเนินการต่อจะขายลิขสิทธิ์เพลงนี้ไหม ตอนนั้นบอสตอบมาว่าเพลงยังคงดำเนินการไปต่ออยู่นะ บอสยังทำให้อยู่ แต่พอวันนี้น้องได้ไปเข้าสังกัดใหม่แล้ว ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้มาก่อนว่าน้องจะไปไหนอะไรยังไง บอสเลยให้น้องลีโอมาร้องเพลงนี้แทน ไม่เข้าใจตรงไหนอีกไหม นี่แหละค่ะพี่น้องคะ เอาทีละเรื่อง เรื่องเพลงผมทักหาบอส เรื่องเพลงบอสจะเอายังไง ไปต่อไหม ถ้าไม่ทำผมจะขอซื้อลิขสิทธิ์มาทำต่อให้น้อง ณ ตอนนั้นบอสตอบยังคงดำเนินการต่อ เข้าใจยากตรงไหนนะคะคุณผู้ชมขา สงสัยก็แค่ถามสิครับ ไม่ถามจะได้คำตอบไหม คนคุยมันผิดตรงไหน งง นี่แหละค่ะพี่น้อง หลายคนข้องใจนะคะ ก็บางท่านก็บอกว่าติดตามมาหลายปีแล้วครับ เห็นมีแต่เรื่องดีๆ ติดตามผลงานหลายช่อง คนที่ว่าบ่ดีก็แค่ก้มมองหน้าตัวเองแล้วเดินต่อ นี่นะคะ เจ้าของดีแล้วค่อยไปว่าคนอื่น เม้นอีหยังให้คนอื่นเห็นหลายร้อยหลายพันคนเด้อ นี่นะคะพี่น้องค่ะ ก็ให้กำลังใจกันไปนะคะ เรื่องนี้มันก็เกิดประเด็นอยู่บ่เซาจักเทื่อเนาะคะพี่น้องค่ะ เหมือนมันจะจางหายไปแล้ว มันก็กลับมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ ก็เอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้นะคะ แฟนคลับก็ส่งกำลังใจเยอะแยะมากมายนะคะคุณผู้ชมค่ะ บางคนก็บอกว่าผู้ใดว่าเจ้า บอกเขาไปหาหมอเด้อจ้า ดีนำทุกอย่างทุกคน นี่นะคะพี่น้องค่ะ รู้เลย FC ใครเม้น คอปเตอร์เขาอยู่ของเขา เด็ก 14 ยังมี FC หน้าแก่แต่สมองจุดๆๆ ยังตามไปกัดเด็กอยู่ได้ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ กะสิมีส่วนหนึ่งนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ กะจะมีคนกลุ่มหนึ่งนั่นแหละเนาะ ที่พยายามเว้า พยายามหาเรื่องนะคะ ทั้งที่บ่าวภูไทเนี่ยเพิ่นก็ได้บอกอยู่ว่า หาหลักฐานมาที่เว้านะคะพี่น้องคะ เว้าตอนใดเนาะค่ะ หลายคนก็บอกอย่าไปสนใจพวกบ่มีสมองนะคะ แยกแยะบ่เป็นว่าซั่นพี่น้องคะ เป็นกำลังใจให้จ้า คนเรานี่ก็แปลกเนาะ ไม่ชอบคนคนนึง ก็จะให้เขาไม่ชอบด้วยนี่นะคะ อย่ามาแตะบ่าวจูนนะ ไปหาใบนะ เอาไปจำนองเตรียมมาลัยทุ่มคนที่เพิ่นฮักพุ้นน่ะนะคะ อยู่ไผอยู่มันนะคะพี่น้องคะ คิดดีทำดี ใจดีก็จบแล้ว คำพูดบางครั้งก็ฆ่าตัวเองได้ ก็ทำดีต่อไปนะคะ ตราบใดที่ยังปากแจ๋วโต้ตอบ FC ที่เขาเห็นต่าง คนก็จะคอยคอมเมนต์ด่าคุณไปเรื่อยๆ จาก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตัวจริงไม่เคยอวดใคร นี่แหละค่ะ หลายคนก็บอกว่าให้เพิ่นอยู่นิ่งๆ แน่นะคะ ทำหน้าที่ของเพิ่นต่อไปก็พอแล้ว ว่าซั่นพี่น้อง บางคนก็เข้าใจ บางคนก็บอกให้อยู่นิ่งๆ นะคะ มันสิเป็นเรื่องดีต่อตัวเองที่สุดค่ะพี่น้องค่ะ บางคนก็บอกว่าถ้าเรารักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อย่าไปเว้าให้ทีมงานเพิ่น บ่าวจูนกับผู้ใหญ่บ้านลาวก็ฮักกันดี เรื่องส่วนตัวเพิ่นก็สิฮักไผเชียร์ไผก็แล้วแต่เพิ่น เฮาบ่มักก็เลื่อนผ่านจบนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากแฟนคลับนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็เรียกได้ว่าต่างคนก็ต่างแสดงความคิดเห็นหลายๆ อย่างต่างกันเรื่อยๆ ต่างกันไปต่างกันมานั่นแหละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็อ่านแล้วก็พิจารณากันดูแล้วกันนะคะ ความเป็นจริงจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปนั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะ ล่าสุดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ทางบ่าวภูไทใจเกินร้อยสตูดิโอค่ะ ก็มีการโพสต์ว่าโทรไปกราบขอโทษ ขออภัยพ่อบิ๊ก พ่อบิ๊กคงสิเข้าใจและให้อภัย โตสิได้เดินหน้าต่อไปนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็ได้แท็กของน้องคอปเตอร์นะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็รอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป ก็ต้องรอเชียร์รอติดตามกันอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ แฟนคลับ FC ก็อยากให้ทำแบบนั้นอยู่นะคะ ส่วนหนึ่งก็บอกว่าควรมาเองเลยจ้านะคะ และต้องเต็มใจด้วยนะนี่นะคะ ผู้ปกครองและแม่ฮักเป็นผู้ใหญ่แล้วควรรับรู้นะคะ ควรรู้อะไรดีไม่ดี เด็กยังพอให้อภัยได้ เพิ่นอุตส่าห์จัดฉากให้จากกันแบบดีงามแล้วยังบ่รู้เรื่องอีกนี่นะคะพี่น้องค่ะ ยังไงก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ รอติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ เรื่องนี้ก็น่าจะจบลงสักทีนะคะ สิได้เซามีปัญหากันแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันไม่จบไม่สิ้นสักเทื่อ เดี๋ยวก็มันบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวกะคนนี้ว่า เดี๋ยวกะคนนี้โจมตี ค่ายเก่าค่ายใหม่อยู่หั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ่จบจักเทื่อค่ะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะ ทางเราก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตค่ะ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ